สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้วันนี้มาไกล มาดูรถใหม่ ทีมงานของเสียแพรครับ SUMITOMO SH หนึ่งสามศูนย์ครับ ไม่แกะกล่องครับปุงกี้ยังเหลืองๆอยู่เลยถลอกนิดหน่อย โอ้ หินครับหิน อันนี้ป้ายแดงนะครับ ออกมาได้ไม่กี่วันนี่เองโอ้ อันนี้ลอก ลอกนาครับ <laughs> ลอกสวนไป มีแต่หินครับโซนนี้ครับ แต่ว่า ก็ ค่อนข้างจะ ดินค่อนข้างจะหลวมหลวมไม่ไม่ถึงกับ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ถึงกับแข็งมากเกินไปแต่เป็นดินหินครับ วิ่งอยู่ประมาณสี่คัน หรือว่าทีมงานดวงสมพงษ์ครับที่ซื้อเจ้า มักทู ของเสียตินมาครับอันนี้ ออกใหม่เลย นะเล่นรถเก่า ไม่ไหวอู้ ไม่เร็วแต่ อ่ะ อยู่ชั้นล่างก็ได้ครับชั้นบนก็ดี มาแล้วครับ ไม่กล้า นี่ครับรถใหม่ๆอะไรก็ ปืดปาดไปหมดหมดครับห้าฟันครับ เมื่อกี้ค่อนข้างจะใหญ่ ใส่กี่ตักนับเอาครับ โอ้ ควันออกเลย วิ่ง ออกมาแต่อู่สงวนศักดิ์ทั้งนั้นเลยครับทีมงานนี้หกล้อดำ โอ้ยคนขับนี่ไม่เหนื่อยเลยเลย เจอรถแบบนี้ครับ เจอรถใหญ่ๆใหม่ๆถือว่าไม่ใหญ่ปานกลางพอดีพอดีครับ ลีดวี <laughs> หรือว่า SUMITOMO ชื่อบริษัทเขาหรือเปล่าไม่รู้ เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบครับ ใส่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ เจอแต่ดินหิน เร็วมากความเร็วเขานี่ ถือว่าสุดยอดครับ SUMITOMO เนี่ย ความเร็วก็เร็วมาก เร็วกว่าเจ้าอื่นๆแล้วกันสูสีกับโกเบโก้ครับ ความเร็วเขา เรื่องเจาะหินเจาะอะไรนี่เจาะได้ค่อนข้างจะ ลึกเหมือนกันครับ แรงแรงทะลุนรก <laughs> ออกมาใหม่เลยครับไม่รู้ไปดาวมาเท่าไหร่เสียเพ ยังไม่ได้สอบถาม นี่ครับ ดินหินหินนี่ก็
จัดว่าแบบนี้จัดว่า
ฮะ
นะต้องการวะ
จัดเลย
ยะ จัดเลย
<laughs> วันนี้แหละวันนี้แหละ
ฮะ
รู้ผลวันนี้แหละ
รู้ผลวันนี้
ใช่
วันที่อะไรครับ
วันที่สองหวยออกครับ <laughs> จัดหนักจัดเต็ม
เดี๋ยว ตัวว่าวันที่สองหวยออกจัดเลยครับ สมพรฝากกันไหมวะ
<laughs>
สมพรฝากครับ
อะไรรถใหม่ก็ดีไปหมดแหละ
ไปยาวๆเรามาสี่แสนครับ อันนี้
อ่ะ เต็มแล้วครับแป๊บเดียวเอง ดูภายในกันไหม ก็เหมือนสาย อ่าเสียแบงค์สายจกนั่นแหละ
การนี้ วินเลย
โอ้เงียบไปหมดเลยครับ ทรงสวยนะ SUMITOMO กระทัดรัดดีครับ จึ๊บวางก่อนนี่คนขับเขาจะเป็นลักษณะนี้ที่ถูกต้องนะคือตักไว้เลยครับ
ใจไหมปั๊บ
ตักรอไว้เลยฮะ สนใจอยู่แต่วันนี้แหละรู้ผลเลย
ฮะ
ช่วงบ่ายๆวันนี้รู้ผลช่วงบ่ายๆประมาณบ่ายสี่ห้าโมง
ไปวางดาวเลย
ซื้อสดเลยครับ
ฮะ
ดาวเท่าไหร่นี่
ซื้อ
ซื้อสดเลย
ซื้อสดเลยวันที่สองหวยออก
นี่ดาวเท่าไหร่นี่
ดาวมาสี่แสน
<laughs> ฮะ
ดาวมาสี่แสน
อันนี้ดาวสี่แสนหนึ่งบ่
อืม
เดือนเท่าไหร่ยาว
ไม่รู้ว่าส่งเดือนเท่าไหร่นะ แต่เขาบอกว่าดาวมาสี่แสน
โอ้สี่
ราคาเต็มสองล้านเก้าครับ
สี่แสน
ราคาเต็มสองล้านเก้า
ตอนนี้ ได้แล้ว
โอ้ยไม่ใช่หรอก
ฮะ
แมนบอสองล้านเก้า
แมนข่อยถามเพื่อนแล้ว
ถามผู้ใดคนขับบ่
อืมถามเพื่อนแล้วเหรอ
พี่ลงมาคุยกันหน่อยได้ไหม <laughs> ดาวสี่แสนทำไมดาวถูกตัวไป
ปกติเขาดาวสามแสนเลยแต่ก่อน
บ่ ดาวสี่แสนถือว่าถูกแล้วเนี่ย
ผมว่าดาวถูก ถูกเหรอ
เออแต่ถ้าผ่อนนี่แพงเหมือนกันเลยนี่ ไม่น่า ไม่น่าต่ำกว่าห้าหมื่นเนาะ
เดือนละห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่นนั่นแหละเดือนหนึ่ง
ถ้าจะตุงดาวนี่ตุงจะดาวประมาณสองล้านครับ
โอ้อันนั้นซื้อสดแล้วแซม
สวยทรงสวยเนาะ
ทรงสวยมากรุ่นเดียวกับเสียแบงค์ปะ
ไม่ใช่ครับ รุ่นหกป่ะ
อันนี้ลีดเวย์นี่เป็นบริษัทเขาบ่ บริษัทจัดจำหน่ายSUMITOMO เอ้าวิ่งใกล้ๆตรงนี้บ่แซม
แมน
โอ้ขับยังจะจรวดเลยเว้ย
สายจวดสายจวด
มาแล้วมาแล้ว
ทีมงานนี้สายจวดครับ
โอ้
ทีมงานเสียเพล หรือว่าดวงสมพงษ์
จะเป็นรถบริษัททุกคันเลยนะเขาดาว
ดวงสมพงษ์บ่นี่
ฮะ
ดวงสมพงษ์บ่
สมพงษ์
อู้ถอยมาเลยถอยไกลๆเลยครับ นี่เทตรงนี้เองนี่ดิ
คล่องมากครับคล่องมาก
จวดครับดูแต่คนจวดเลย
คนขับนี่ ไม่เหนื่อยครับแบบนี้ <laughs> ขับได้ทั้งวัน control นิ่ม รถใหม่อะไรอะไรก็ นิ่มไปหมดแหละ ไม่ว่าค่ายไหนครับ ถ้าเป็นรถใหม่แล้ว สุดจวด เดี๋ยวเรามาดู roller กัน กี่ตัววะ roller กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวบ่ แค่เรียนหนึ่งตัว <laughs> ตามสูตรของ ชาติเจริญทรัพย์นะ โอ้ มันเร็วมากนะ อันนี้น่าจะเข้ามือคนขับแล้วแหละ ถ้าคนขับเก่งๆโอ้ ปาดสายจวด อ่าเด็กก้า วิ่งสามคันได้นี่ เด็กก้าหนึ่งคันไม่กล้าสอง อันนี้ลอกทำอะไรไม่รู้ มีแต่ก้อนหินครับ หินก็มีแต่กลมๆ โอ้ยมันเอาไปทำอันนั้นได้เลยได้นี่ ถ้าลอกลึกๆเป็นหินคลุกได้เลยครับ โซนนี้มีแต่หินนะ อยู่ติดติดกับอ่า เรียกอะไรนะ เขาอังคาร ฉบับวัยรุ่นครับ เบรกแบบนี้ อ้าวป้ายเหลือง <laughs> จวดจวดครับจวด ฮะมาอีกแล้ว โอ้ทันอยู่แล้ววิ่งสามคัน รถบริษัททั้งหมดมั้ง เงินทองไม่รั่วไหลไปไหนครับ โอ้ยางมีโอกาส รั่วได้ด้วยนี่ ขุดเจอแต่หินเลยครับ เอ๊ะลอกเสร็จเขาเอาไปปลูกอะไรเนี่ย มีแต่หินแบบนี้ปลูกอะไรได้ปลูกทุเรียนได้หรือเปล่าเนี่ย ฟืดฟาดมาก เอาแบบอุ้มๆเลยครับเต็มพุงกีเลย อากาศร้อนครับวันนี้ฝนน่าจะมาอีก หนึ่งระลอก <laughs> ช่วงนี้เป็นเริ่มต้นของฤดูฝนแล้วครับ โซนอำเภอบ้านกรวดจะตกเกือบทุกวัน อ่ะเต็มแล้ว อู้ ก็ สำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเจ้า SUMITOMO SH หนึ่งร้อยสามสิบแล้วเลยแล้วกัน ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ